พวกเรา นักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพ จากโครงการ CreativeConvergenceLeadership ผู้นำสามร้อยหกสิบองศา ร่วมกับครูจิ๋วจากมูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก ได้วางแนวคิดที่จะสะท้อนปัญหาของสังคมของกลุ่มคนเร่ร่อน เกี่ยวกับสิทธิทางการศึกษาและสวัสดิการด้านต่างๆ ทำให้เห็นว่าใบรับรองการเกิดที่จะนำไปสู่การได้รับใบสูติบัตรมีค่ากับพวกเขามาก เพราะใบสูติบัตรมีความสำคัญกับพวกเขา ทั้งในด้านการสมัครการเข้าการศึกษา รวมทั้งด้านสุขภาพ เช่น การฉีดวัคซีนป้องกันโรคร้ายแรงต่างๆ และนี่ก็เป็นแม่ลูกอีกคู่หนึ่ง ที่อาจจะกล่าวได้ว่าแม่ลูกคู่นี้น่าจะโชคดีกว่าคนอื่นๆ เมื่อขั้นตอนการขอรับใบสูติบัตร เอกสารที่จะรับรองการเริ่มต้นมีชีวิตของลูกเธอได้รับการดำเนินการ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สำนักงานเทศบาลเมืองลัดหลวงนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาตามเรื่องของน้องสาวของน้องฟ้านะคะ ว่าจะได้ใบเกิดหรือเปล่าค่ะมาดูกันค่ะ ก็เป็นน้องสาวน้องชายอะ ค่ะตอนนี้นะคะ น้องสาวของน้องฟ้านะคะ หรือว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆที่อยู่ในอ้อมอกของคุณแม่เมื่อกี้นี้นะคะ ก็นี่ค่ะได้รับแล้วค่ะใบสูติบัตรนะคะ จากทางสำนักงานค่ะ
อูจลับ แรงงานจากชาวกัมพูชาที่เข้ามาในประเทศบอกว่า หลักฐานการแจ้งเกิดสำคัญมากสำหรับเธอและลูก ถ้าหากไม่ได้รับการแจ้งเกิด ลูกๆของเธอก็จะสมัครเข้าเรียนไม่ได้ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมารับใบสูติบัตร เพื่อยืนยันการเกิดของทารก ครูจิ๋วยังบอกพวกเราอีกว่า เจ้าหน้าที่ที่มักไม่ค่อยกระตือรือร้น กับการออกใบรับรองการเกิดของบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทย แม้ว่ากฎหมายไทยจะระบุไว้ว่า ทารกเกิดใหม่ในราชอาณาจักรไทย จะต้องแจ้งเกิดภายใน สิบห้า วัน และจะต้องได้รับหมายเลขประจำตัว เด็กทารกคนนี้นับว่าโชคดีมาก เพราะหนึ่งในสามของเด็กๆที่เกิดในประเทศไทย และมีคุณแม่เป็นชาวต่างด้าวที่มาจากประเทศพม่า ลาว และกัมพูชา มักจะไม่ได้รับการจดทะเบียนการเกิด ขณะที่บางครั้งยังถูกเลือกปฏิบัติไม่สนใจ หรือแม้กระทั่งเก็บเงินจากเจ้าหน้าที่บางคน อย่างไรก็ตามหากไม่ได้รับการจดทะเบียนใบเกิด หรือสูติบัตร ก็จะส่งผลเสียต่ออนาคตอีก ทั้งนี้พวกเราก็ขอยินดีแทนน้องที่ได้รับใบสูติบัตรนะครับ